ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟักทองกันนะคะ ไปค่ะ ปลูกไว้ที่ไหนคะครูปุ้ย
นี่จ้าสวนบ้านด็อกเตอร์จ้า
อุ้ยคุณอุ้ยเห็นลูกฟักทองแล้ว
ไหนคะ
มีใครเห็นลูกฟักทองแล้วบ้างคะ
คุณพลอยเจอแล้วค่ะไหนอ่ะ
อุ้ยเจอแล้ว
คุณพลอยเจอแล้ว
มีใครยังไม่เห็นบ้าง
อุ๊ยคุณพลอยเจอเยอะเลย
ลองก้มลองลองนั่งดูซิลองก้มดูซิเจอไหม
ทำไมฟักทองมันไม่เป็นสี
ก้ม มองลง ก็เพราะว่า
เจอแล้ว
เดี๋ยวเราต้องผ่าออกมาก่อนถึงจะเป็นสีส้มค่ะ
อันนี้ก็คือเปลือกของเขาเปลือกของเขาเนี่ยจะมีหลายชนิดหลายพันธุ์อันนี้จะเป็นฟักทองที่เป็นเปลือกสีเขียว
เป็นหลายสาย
อ่าดูสิไหนใครเห็นมีกี่ลูกช่วยคุณพลอยนับหน่อย
หนึ่งสองสาม
สาม
ทำไมฟักทองมันไม่โต
มีมากกว่าสามนะ
หืม
อาถ้าเจอ
สาม สาม ไหนอะสาม
สามอุ้ยมีอีกนะ
อีกนี่
มีอีกอุ๋มอิ๋มหาสิ
นู่นน่ะสี่
อุ้ยอุ๋มอิ๋มเก่งมาก
โอ้ อุ๋มอิ๋มตรงไหนคะ
ห้า
หมดยังคะ
มีสี่หรือห้านะ
ยัง มีกี่ลูกเนี่ย
อย่าเหยียบยอดเขานะ
เอามาค่ะ คนแรกค่ะน้องอุ๋มอิ๋มยกมือขึ้นค่ะ
คนไหนชื่ออิมอ่ะ
อุ๋มอิ๋มฟักทองเอาเอาลูกไหนดีคะเลือกได้ค่ะ เอาลูกไหนคะ ต้นไหน อ่าต้นนี้ค่ะ
ดูซิวิธีดู
ค่อยๆนะต้องค่อยๆนะเดี๋ยวค่ะ
น้องเขาจะเก็บฟักทองแล้วเป็นกำลังใจ
อ่า อ่าทีนี้เราต้องเด็ดขั้วก่อนนะ เด็ดขั้วตัวนี้ก่อนนะ อ่ะ อ่าเด็ดขั้วค่ะ อ่า เด็ดนะ เด็ดตรงนี้ค่อยเด็ด อุ๊ย ได้แล้วนะคะ ช่วยกันยกค่ะ ยกไม่ไหวค่ะ มันหนักมากเลยค่ะ ช่วยกันยกค่ะ
เดี๋ยวเราให้กำลังใจนะ
อุ๊ย
ไหนโชว์หน่อยค่ะ
พอค่ะ
โห อ่าอุ๋มอิ๋มได้แล้วออกมาค่ะ
ค่ะ อันนี้ผลแรกของอุ๋มอิ๋ม ผลต่อไปคนที่สองใครคะ
ใครดีคะ
อิงอิงค่ะ
ค่ะ
ไออิงมาใครอีกแล้วผลไหนคะ
อยู่หลังคุณชาย อันนี้ก็คือเราต้องเสียสละ
อ่ามาค่ะ นั่งลงค่ะ
เราเป็นกำลังใจ
ค่อยๆนะเห็นไหมคะว่าต้นเขาจะมีแบบ เนี่ยโผล่ออกมา มันจะทำให้เราขัดได้เราต้องค่อยๆ อ่ะอิงเด็ดค่ะ อ่ะยกเลยค่ะ สองมือ ได้แล้วค่ะ
ไหนอิง
โชว์ฟักทองของอีกสิคะ
อ้าว ต่อไปเลยค่ะ
เป็นลาย
ฟักทองเป็นเป็นผลไม้เป็นผักที่ถูกพื้นผิวเขาเรียก อ่ะน้องเพทาย
อันนี้หนูเคยกินฟักทอง
ใครเสร็จแล้วใครได้เก็บแล้วมาหา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
ทายเด็ดค่ะ ยกมาเลยค่ะ
โอ้โห
อุ้ยเก่งมากเพทายยกไหวด้วย
เยี่ยมเลยอ่ะ
ใส่ถุง
ถุงผ้าของเราเลย
เดี๋ยวโดนยอดค่ะ เดี๋ยวโดนยอดค่ะ
พี่ภูมิ เดี๋ยวนะนู่นลูกต้นนู้น
อุ๊ยทุกคนเห็นเห็นลูก
ต้นนี้หมดแล้วนะคะต้นนู้นค่ะ
เขาแอบล่นอยู่
ไหนอ่ะนี
พี่ภูมิลองก้ม
่
ลองก้มดูสิเห็นไหม
อ๋อดีใจที่พี่ภูมิหาได้แล้วอะ
เห็นผลฟักทองไหมเห็นแล้วหยิบขึ้นมาเลย
ค่อยๆหยิบขึ้นมาเด็ดอ่า
อย่าโดนใบมากนะเดี๋ยวมันคันลูก
เด็ดแล้วก็เอาขึ้นมาเลย
แมลง แมลงอ่ะ
เย
เย้
้
เอาใส่ถุงค่ะ โอ้ยวันนี้เราได้อะไรกันคะ
ฟักทอง
ฟักทองได้กี่ลูก
ฟักทอง
สี่
สี่ลูกเท่าจำนวนเด็กๆเลย
น้ำเต้า นี่
เดี๋ยวไปดูซิ เราเก็บฟักทองเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรต่อ
โอ้ร้อน เก็บตับปะ
แล้ว อย่างเงี้ยเป็นไง ดีไหมลูก ไม่ดีเราต้องใจเย็นๆทำอาหารต้องใจเย็นๆ เนี่ยเด็กๆเห็นไหม คุณพลอยจะค่อยๆเอาช้อนเนี่ยขูดออก ในส่วนที่มันเป็นแบบ เมล็ดของเขาอะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวพอเราหั่นออกเราก็ค่อยเอามีดเนี่ยค่อยๆตัดออกก็ได้ถ้าเราแบบขูดออกไม่หมด เห็นไหมคะ
เห็น
เห็นไหมลูก
เห็น
เนื้อฟักทองเนี่ยเปลือกเขาสีอะไร
เหมือนแม่
เปลือกเขาสี
แม่เหล็ก
เปลือกเขาสีอะไรคะแต่ว่าเนื้อข้างในเขาเป็นสีอะไร
เขียว ส้มเหลือง
เมื่อกี้เพทายพูดดีมากเลยว่าเพทายมองเป็นเหมือนอะไรนะ
ส้มเหลืองส้มเหลือง
เป็นเหมือนอะไรนะแม่อะไรนะ
แม่เหล็ก
แม่เหล็กอุ้ยคุณพลอยมองเป็นเหมือนไอ้นี่กว่า กีบม้า
กินมา
เฮ้ยหรือจะเป็นต่างหู
อ่ะมันใหญ่
เอ๊ะหรือจะเป็นดวงจันทร์
หรือจะเป็นแม่เหล็ก
แม่เหล็กพวกนี้เอาแล้วแต่คนมองเราจินตนาการ
ก็ได้ หรือจะเป็นที่คาดผม
อ่ะแต่ที่คาดผมอุ้ยเยี่ยมเลย
ไม่ได้มันคือของกิน
แล้วแต่จินตนาการเราจะมองลูกเพื่อนนะเขาจะมองแบบ ฟักทองแปลงร่าง
One hour later.
อุ้ยอิงอิงกินอะไรคะ ฟักทองแกงบวด อร่อยไหมคะ
อร่อย
พี่ภูมิคะอร่อยไหมคะ ร้อนเหรอ โอ้ยพี่ภูมินี่ร้อน
โอ้ยก็ไม่เป่าก่อนล่ะ
แพรไทย
ไม่ไทย
อร่อยไหมคะ อ่า ชิมน้ำกะทิหน่อยสิ
อร่อยไหม
โอ้ก็เป่าๆหน่อยลูก